แจ้งเรื่องผ่านเพจเรื่องนี้แจ้งมาจาก LINE ประเทศไทยนะครับ แจ้งการเปิดแนวทางสร้างกลยุทธ์ใหม่นำพาธุรกิจเติบโตยั่งยืนโดยคุณรัฐทีฉัตรดำรงศักดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์ LINE ประเทศไทยบอกนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมา จี ดี พี ของไทยเติบโตแบบผันผวนจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศและยังมีปัจจัยเสี่ยงที่น่ากังวลต่อธุรกิจต่างๆกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทั้งระดับมหภาคและจุลภาค LINE ในฐานะเป็นผู้นำแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อธุรกิจของคนไทย จัดงาน Thailand Now and Next Thriving to the Economic Instability โดยมีผู้เชี่ยวชาญร่วมอัปเดตสถานการณ์ พร้อมนำเสนอ Insight การใช้งานด้าน Data ของธุรกิจ เพื่อเป็นแนวทางให้นักธุรกิจพัฒนาต่อยอด เป็นกลยุทธ์ใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงตลาด หรือผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีครับ
จริง ๆ ผมว่า เออ มันคงน่าจะเป็นเรื่อง first party data เนี่ยแหละครับ ผมว่าจริงๆ การที่ LINE เรา provide เรื่องของ tools ในแง่ของการทำ first party data ให้กับแบรนด์เนี่ยผมว่าเราจะเป็นตัวที่ช่วยให้หลาย ๆ แบรนด์สามารถเข้าถึง tools ตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะคือเอ่อแต่ก่อนคนอาจจะคิดว่า first party data ในการลงทุนเรื่อง data เนี่ยจะเกี่ยวกับแบรนด์ใหญ่ ๆ ระดับที่ แบรนด์เศรษฐีเท่านั้น แต่ต้องพูดว่าเราพยายามที่จะทำให้ tools พวกนี้มันเข้าถึงในแง่ของแบบแบรนด์ทุกระดับนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ก็คือแบรนด์สามารถที่จะสนใจหรืออะไรก็สามารถที่จะคุยกับทาง business consult ของ LINE ได้ เพื่อที่จะหา solution ที่น่าจะตอบโจทย์กับ objective หรือว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของแบรนด์ได้มากที่สุดครับ
คุณรัฐทีบอกเพิ่มเติมนะครับว่า LINE ยังคงสานต่อจุดมุ่งหมายในการเป็นแพลตฟอร์มเปิดให้คนไทยทั้งภาคธุรกิจเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างดิจิทัลตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจที่แตกต่างกันออกไป พร้อมพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อภาคธุรกิจโดยเน้นการเชื่อมต่อกับเครื่องมือใหม่ๆ ภายใต้แพลตฟอร์ม LINE โอ เอ Plus เพื่อเพิ่มความสะดวกในการช้อปปิ้งผ่าน LINE โอ เอ เสมือนมีพื้นที่ส่วนตัวและการพัฒนาโซลูชันในการทำ Chat Commerce บน LINE ให้มีศักยภาพครบถ้วนรอบด้านมากขึ้นครับ